สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเต้าหู้นะคะ สาวขับสิบล้อ สาวไรอ้อยนะคะ แต่ตอนนี้น้องมาวิ่งมันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นแต่สร้างกำลังจะไปลงมัน แล้วก็มาดูน้อง
อีไม่ต่อกันเลย
หนึ่งแล้วก็สองคือบนหนึ่งแล้วก็สามโหลดรถเดียว สบายสบาย
เนี่ย
ไม่ไม่ค่อยจะยุน้องขับรถเร็วเลยนะจ๊ะ
มันมือจะดังละ
ไม่ค่อยจะให้น้องลัดเกียร์ก็มีบ้างนิดนึงนะคะ
ปกติกระดาษอยู่ถ้าเป็นรถเบาอะ
รถเปล่านะสองสี่เลย ชิวๆไม่ต้องนึ่งสองสี่วิกเตอร์สามสี่สี่ไม่ต้องไม่ต้องง้อหมดบ่มีดับ ถ้าคนขับบ่เป็น ถ้าคนขับบ่เป็นก็ดับอยู่บ่ดับก็พุ่งเลยเอา
ยิงไปต่อตรงไหนนี่
นี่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 เอาเข้านี่เลยนี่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 เฉียงเข้านี่
อืมเดี๋ยวรอคนนั่นนี่ก่อน
เฉียงเข้าเลย เออ ไม่ค่อยจะบอกน้องเลยนะคะเฉียงเอ้ยมาตามกระจกน้องฝุ่น
โอ้ย
<laughs> เฉียงเข้าเลย
แล้วเขาไม่เห็นเลย
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะบอกอย่างนี้อยู่ไปขากันเถอะหรอ
เออไปทางนู้นก็ได้หันหักหน้าคืนเลย มาดูการถอยน้องนะคะ
ไปแบบไปเปิดกระจก
โอ้ยบ่ต้องเปิดฝุ่นถอยระดับเซียนเหมือนเอื่อยเนี่ย ตัวเดียวบ่ต้องยานถอยเลย
เออนี่
ถอยเลย โอ้ยโอ้ยการใส่เกียร์ถอยขึ้นยากเท่าไหร่โอ้ย <laughs> ก็ที่ใส่ได้นะคะ
แข็งเลย
อืม มันแข็ง ไปยาวเลย เหยียบรถรถตักมันออกแล้ว เบิ่งจากกระจกนะคะ
โอเค
ว่ารถตักมันออก เอาเอาเอา
จอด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 
จอดทำไม
เขาเอาของหลอกดักออก
ไป ลงไปเอาออก
เขาเขาให้ยิงจอดรอก่อนดิเดี๋ยวลงไปเอา
ลงเลยนั่นน่ะอันนี้มันมาแล้วเนี่ย น้องก็ไปเอาฝาล็อกโอ้ถ้าเขาอย่างวะแนวล็อกฝาท้ายออกนะคะ ก็จะถอยดำ ก็อยู่นี่ก็ลงแป้งสงวนวงนะคะแม่นบ่บ่รู้คือกันนะคะ อันนี้ก็มาเทื่อแรกในชีวิต ด้วยการมาหาน้องเต้าหู้นะคะ ผู้สาวแกงก้าอายุสิบหกสิบหกปีนะคะ ขับรถสิบล้อวิ่งอ้อยเนาะแล่นอ้อยนะคะน้องกับตัวน้อยๆคือ
เน้นเนียนเลย
แค่นี้แหละก็บ่บ่ถือว่าน้อยดอกก็สิพอๆกันอยู่ เอาลงยัง
เอาออกละ
เอาออกแล้วก็ถอยไปเลย
แล้วเขาบอก
โบกยัง
บอกละ
อ่าโบกก็ไปเซียนเซียนรถอ้อยนะคะรถมันก็จิบจ้อยละ อ่ามาดูน้องนะคะ น้องจะมองยังไงอ่ามองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง อันนี้บรรยากาศโรงแป้งนี่ เออเออเออ
เอาเรื่องนี้
อ่า อันนี้ก็ดำนะคะ นี่ โอ้ยเสียงดำนะคะ เอ็น นี่ อันนี้ก็ดำ ว้า นี่ อันนี้ก็รถ รถตักยังดู อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ยังมาไกลเถอะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ไปต่อ อันนี้ช่างออกวะนี่นี่
อืม
ไปช่างออกใส่ ออกนู่นเลยบ่
ไปจอดรอก่อนดิ
จอดรออีก
อืมจอดรอเพราะว่าหลุดเข้าไปไปหลายน่ะ
อ๋อ
อะไรก่อนนี่
อันนี้ไปต่อรถคันนั้นหรือต่อคันไหน
จาก กระพวงนี้ ไม่ดูนะรถ
พวงไหน เอาเขายังไม่เสร็จเราก็ไปก่อนเขาดิ
เออ
เออ
อิงจะไปรอไหนอ่ะ
เขาพ่วงเราเดี่ยว เอาช่างออกอยู่ไหนเหรอ
เออนี่
แล้วก็ไปรอข้างหน้าไหม
คือจริงน่ะเขาให้อิงอ่ะจอดรอดิ อิงแสกไว้นี่นี่เลย
เออแทรกแทรกไปเลยแทรกไปนี่ ก็เห็นคันนั้นก็แทรกไปเนาะ อ่าน้องจะพาแทรกหรือพี่มันจะพาแทรกว่ายุดีแท้วะ มือสั่นด้วยค่ะ
อันนั้นเหม็นเลยชันคนเลย
ไปเลยไปเลย ไปไม่ต้องรอ นู่นเกียร์ห้าแล้ว สุดยอดขนาด ขนาดในเอียงก็
ในร้าน
ในในลานเกียร์ห้าแล้ว
ไม่อยากลากเกียร์
แสดงว่า โอ้ย แสดงว่าน้องพาจวดนะนี่โมเมนเอื้อยมันละ กับสาววิกเตอร์นำกันนะคะ แต่ตอนนี้แคทกับบริคับวิกเตอร์แล้วอาจจะไปเป็นครับ รุ่นไหนก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวรอดู
เออ นั่นไง
ไหนก็ไม่รู้ เห็นบอบ่ต้องไปจอดถ่ามากก็เอื่อยนะเอื่อยพัดจวดอย่างเดียว เอื่อยสายอยู่เนาะเอื่อยบ่เคยมาร้านมันเอื่อยเคยไปร้านไหนนั่นแหละ มันก็สิเป็นสไตล์เดียวกันแหละ
แบบเดียวกันเลยแต่อันนี้มันแคบเลย
อืม แต่ว่าฮู้เหมือนฮู้แบบกลัวกลัวกลัวว่าต้องเคยเคยจอดรอไง แต่นี่มากับแคทเนาะแคทบ่ให้จอดรอนะคะก็ให้แซงมาเลย
อืม ไม่มีรถจอดแล้วนะ
ไอ้ที่ให้แซงบ่แม่นหยังดอกขี้คร้านท่า ยันยันน้องบ่ได้กลับไปอาบน้ำนะน้องน้องบ่ได้อาบน้ำมาสองมื้อแล้ว
เออวันเดียววันเดียวเองก็
เออเฮ้ยมือเดียวมือเดียวบ่ผิดยันยันน้องบ่ได้อาบน้ำนะคะ ยันยันเปื่อยจังหน่อยขับรถไปขับรถมาสลายเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย ก็เดี๋ยวพาน้องน้องสิพาไปอาบน้ำเฮ้ยเออเฮ้ย ยังดอกเว้ย มั่วละเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพาไปโอ้พาน้องไปอาบน้ำน้องแหละครับอีก เดี๋ยวจวดนะคะ จวดจวดไปใส่จวดไปพี่ไม้ ให้น้องไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน เดี๋ยวน้องสิสลาย สลายไปกับ
แล้วก็มานอนรอใส่มัน
แสงแดด นะ
จะถึงวันหรือเปล่าอีกไปนี่ก็ติดเที่ยงแหละ
เอ้ยไม่เป็นไรเราติดตีนให้ติดไป อันนี้ก็ไปเทมันเสร็จแล้วก็จะชั่งออกชั่งออกเสร็จก็ไป
ยังไงอีกก็มานี่คืนคือเก่า
ใช่
นอนอยู่นี่ไหมนี่
มาคืนมาคืนสองคืนนี่บ่อาบน้ำอีกนี่โอ้โห เรียบร้อย อันนี้ก็ดีดลงใส่ใส่สองใส่สามบอก
สองไปดิ
อืม นี่นะคะ เอื่อยมันบอกให้ใส่สองใส่สองออกใส่สองแล้วยัดสี่มันใส่สามเอา บ้ามันมันลืนความเอื่อยมันเนี่ย มาเบิ่งเอาเด้อลูกหลานไผบ้านนี่ลืนความเอื่อยมันเนี่ย เอื่อยมันขับพ่วงมันขับเดียวเนาะ เออบ่แปลกดอกที่ว่าใส่ผู้ ถ้าพ่วงอ่ะ ใส่สองออกสี่อ่ะโอ้ใส่ใส่ใส่สอง ใส่สองยัดสี่อ่ะแมนอยู่
ขากลับสวนเข้าฝั่งนะเด้อขามานี่น่ะ
เออ จัดไป เดี๋ยวเอ่ยพาซิ่ง จี พี เอส มีเท่าไหร่
เยอะได้เยอะนั่นอยู่แต่ความร้อนจะขึ้นมาประมาณ สิบกิโลน่ะ
อ๋อ
เรามันยังจะแบบนั้นขึ้นได้
ความร้อนนะคะ รถรถมีความร้อนรถรถอย่างสิว่ามีความร้อนแม่ วะ
รถห่วงเนาะรถเก่าเนาะแบบกระจกนี่ใสเงี้ยวนะ
อ่าได้ โอ้ใส่
ใสเลย่
แม ให้เอ่ยขับพ่วงมา
เห็น เห็นคนขับเลยดิ
โอ้โห
แบบ
จ้าสาว สาวรถพ่วงกับสาวสิบล้อนะคะ สาวไรอ้อย เดี๋ยวก็จะมาเป็นสาวไรอ้อยนำกันจักกี่เดือนนะวิ่งอ้อยจักเดือน
ถึงเดือนเมษา
ถึงเดือนเมษาเลยเนาะ
หาเดือน
ห้าเดือน จะมาเป็นสาวไรอ้อยห้าเดือนนะคะ มาอยู่กับน้องเต้าหู้ห้าเดือน มาอยู่กวนสมาธินาง
เดี๋ยวพาไปนอนป่าอ้อยรอใส่อ้อย
เออ จัดไป อย่าให้เสียเอาเต็นท์ไปนำเด้อ
นั่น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  มา
ไฟแช็ก
มาจากละกันเนี่ยนะ
เออ ไฟแช็กอย่าให้ขาดนะ สุมไฟ ย่านย่านอหยังก็เคลื่อนยังวะ เขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าก่อไฟมันจะบ่มีหยังเนาะ
อืม
เขาก็ต้องก่อไฟอยู่กลางเต็นท์นะคะ บรรยากาศเราบรรยากาศยามเย็น ยอด
รถเดียวยังจอดรออยู่นี่กันเลยดิ
ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวจะหูลงไปรอใบเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวเนาะ
ใบอย่าง
ใบเปอร์เซ็นต์มันอะ
อ๋อ ไปเอาอยู่ไหน
ตรงนี้แหละตรงทางโค้งนี่ดิ
จอดรอไหนทีนี้
จอดรอตรงนี้แหละตรงปั๊มน้ำมันนี่แหละ
อ๋อ โอ้ย
มีตะลืดไปแล้ววะ
เบรกหัวซักหัวความ อันนี้น้องก็ลงไปเอาบินนะคะ ก็ฝาก ฝากเฟซน้องเต้าหู้ด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube เต้าหู้
เดี๋ยวตะเลิด
สาวไรอ้อย สาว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 เต้าหู้ สาวไรอ้อยนะคะ ฝากไปติดตามด้วย TikTok ก็สาวไรอ้อย
เอาเดี๋ยวมาขายมันเอ้ยมาขายอ้อยก็ปีใหม่
มาขายอ้อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าตอน ตอนไปใส่มันบ่
อืม
บ๊ายบายสิ ฝากด้วย
ฝากติดตามช่องอีกรอบเด้อ
อ่ะ ไป ช่องอะไร
ช่องน้องเต้าหู้สาวไรอ้อยกับ Facebook เด้อ เต้าหู้เต้าหู้ก็ได้แล้วก็แล้วก็ไปดูใน
ก็
TikTok ก็ได้มีอยู่
เดี๋ยวให้น้องเอา YouTube ไปคอมเมนต์ แล้วก็เฟซไปเอาลิงก์เฟซลิงก์
ทำไม
ไอ้
มาอยู่
ลิงก์เฟซลิงก์ YouTube น้องไปแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์แรกนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย